อาบน้ำเสร็จแล้วครับอาลาจะกลับบ้านไปหาแม่กับน้องแล้ว เดี๋ยวมาอาบใหม่นะ พรุ่งนี้มาอาบใหม่นะครับ อาลากลับบ้านก่อนนะครับ แม่กับน้องรออยู่ วันนี้ไม่เข้าป่านะวันนี้ <laughs> วันนี้น้องวาไม่เข้าป่า น้องวาบอกว่าเดี๋ยววัวมา น้องวารีบขึ้นก่อนนู่นนะคะ วัวกำลังจะเดินทางมานู่นอยู่ฝั่งนู้น น้องวาบอกว่าอาลากลับบ้านก่อนน้องวัวนะ เดี๋ยวน้องวัวมาอาลาจะตกใจ อาลาไม่ได้กลัววัวนะครับ แต่อาลาตกใจ โอ้ เดินตามช้าง เดินตามช้าง เออ ทางขึ้นสิ ขอถูก่อนกลับบ้าน ในกระเป๋าพ่อมีอะไร รถมารถไถมาเบรกก่อน เบรกก่อนให้รถไถไปก่อน ให้รถไถไปก่อน ให้รถไถไปก่อนนะครับ
น้ำครับแม่ ครับอาบน้ำครับผม
อาบน้ำค่ำเลย หนูจะไปทางบ้านยายบ่ อะไรจะไปทางบ้านยายนะ ไป จะไปทางบ้านยายก็ไป ดมกลิ่นเนาะ ไป อยากเดินไปทางบ้านยาย <laughs> เดินตาม <laughs> เดินตาม เป็นลูกชายที่ดีแท้เดินตามนี่ มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
ของดี
ไปแล้วค่ะ จะไปทางบ้านยายนะคะวันนี้ โอ้ดูเดินตามพ่อเลย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว หนูไปทางลัดแล้ว ดูทำค่ะ ดูทำคันครับคัน อะไรคันครับ โอ้ เต็มที่เลย ผู้ใดเขาจุดอีหยังนั่น ตาสีบ่ ไงกลุ่มเลย ไปแล้ว ไปแล้ว อาลาจะกลับบ้านแล้วนะครับ อาลาจะกลับบ้านแล้ว เดินตามพ่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอกันอยู่ที่บ้านเนาะ ไปแล้วค่ะ